สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามากินลอดช่องนะคะ ลอดช่องวัดเจษนะคะ 9 ปอนด์ 99 นะคะ สั่งมานะคะ จากร้านไทย โอ้ อันนี้หอมหวานมันอร่อยนะคะ น้ำกะทิ แล้วก็มีตัวลอดช่องนะคะ โอ้โห ต้องทำยังไง คำแนะนำควรเก็บในตู้เย็น สินค้าแช่เย็นข้ามวันแนะนำพักให้คลายเย็นก่อนรับประทาน เอาถ้วยมาใส่ก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ โอเค เราก็จะตัดลอดช่องก่อนนะคะ ลอดช่องวัดเจษ ของแท้ อ่ะ กรรไกรคือไม่คม นี่นะคะ หอมใบเตยมากเลยค่ะ เทใส่ถ้วยนะคะ ฮึบ นิดนึง ฮึบ ช้อนนิดนึงนะคะ ขออีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือที่เอาออกมาจากถุง ดึงดึงดึง ก็ยังเป็นตัวอยู่นะคะ นี่น้ำกะทิ หอมหวานมันอร่อย ของเขาได้ อย. นะทุกคน มี อย. นะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เทใส่นะคะ โอ้ โอ้ย มันต้องใส่กะทิอีกนิดนึง ของหวานค่ะทุกคน ชิมก่อน หอมหวาน หอม หอมกะทิ หอมกะทิ หอมน้ำตาลมะพร้าว หวาน ใส่น้ำแข็งประมาณนี้หวานกำลังพอดีนะคะ ถ้าคนที่ทานหวานน้อยนะคะ ถ้าคนที่ทานหวานเยอะก็ต้องลดน้ำแข็งลงนิดนึง ส่วนตัวว่าคุ้มนะคะ 9 ปอนด์ 90 เพราะว่าได้ทานประมาณ 3 ครั้งนะคะ ได้เยอะนะคะ อันนี้คือได้ทานประมาณ 3 ครั้ง จริงๆ ถ้าไมโครเวฟหน่อยก็จะดีนะ อาจจะลองไมโครเวฟดูเนาะ ให้มันอุ่นๆเนาะ วิธีทานลอดช่องที่เขาบอกมานะคะ เทลอดช่อง เติมน้ำกะทิ พักไว้ 3-5 นาที แล้วก็เติมน้ำแข็งนะคะ ถึงจะอร่อยขึ้นนะคะ อ๋อ ให้มันน้ำกะทิกับลอดช่องนั้นมันเข้ากันก่อน แล้วค่อยเติมน้ำแข็งนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ